สมมติว่าเรื่องราวทุกอย่างเริ่มต้นเหมือนกัน จากการตามหาโรงเรียนอาบิดอสของคุณครู ไปสู่การต่อสู้เคียงข้างคณะกรรมการแผนงานทุกคน แต่มันกลับลงเอยด้วยความสูญเสียล่ะ ในเส้นเวลาแห่งการล่มสลาย ความหายนะกระจายไปทั่วคิวทอสอย่างน่าขนลุก คุณครูจากชาเล่ผู้เป็นความหวังของนักเรียน กลับอยู่ในสถานะโคม่า ไม่สามารถทำอะไรเพื่อนักเรียนได้ แต่ในเขตปกครองอาบิดอส มีผู้รอดชีวิตอยู่เพียงคนเดียว คนนั้นคือซูนาโอกามิ ชิโรโกะ เธอต้องเห็นความโศกเศร้ามากมายเกิดกับเพื่อนๆในคณะกรรมการแผนงาน ตั้งแต่การหายตัวไปของโนโนมิกับเซริกะ กับการที่ตัวเองต้องการุญยฆาตอายาเนะ และสังหารโฮชิโนะไป ความหวังสุดท้ายอย่างคุณครูก็ถูกรายงานว่าไม่มีโอกาสฟื้นขึ้นมาได้อีกแล้ว ชิโรโกะอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส เธอเดินตัวคนเดียวกลางทะเลทราย ค่อยๆสูญเสียสติสัมปชัญญะ แต่ที่เลวร้ายที่สุด เธอไม่เหลือใครอีกแล้ว ถึงชิโรโกะจะเก็บบัตรนักเรียนกับอาวุธของเพื่อนๆไว้ แต่เธอก็อยู่ตัวคนเดียว จนสุดท้าย ผ้าพันคอที่เธอได้รับจากโฮชิโนะก็ถูกลมพัดหายไป ชิโรโกะเริ่มยอมรับในความตายของตัวเอง เพราะอย่างน้อย เธอจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป จนกระทั่งสีสันได้ปรากฏขึ้น และได้รวมเข้ากับชิโรโกะที่กำลังจะเสียชีวิต ปลุกตัวตนของเทพแห่งความตายอนูบิส ออกมาจากตัวของชิโรโกะ เปลี่ยนให้เธอกลายเป็นชิโรโกะเทเรอร์ และตั้งแต่นี้ต่อไปชิโรโกะเทเรอร์จะกลายเป็นผู้นำทางสีสัน และนำพาทุกสรรพสิ่งไปสู่ความพินาศ ชิโรโกะเทเรอร์ข้ามมายังเส้นเวลาหลักของคุณครู นำสีสันมาทำลายล้างโลกตามความประสงค์ที่ได้รับ ต่อสู้กับคุณครูและนักเรียนทุกคน รวมถึงตัวเองในเส้นเวลาหลัก แต่ว่าชิโรโกะไม่ได้ต้องการแบบนั้นเลย เธอไม่ได้อยากเป็นผู้นำพาความตาย ไม่อยากทำลายโลก และไม่อยากทำร้ายคุณครูที่ห่วงใย เธอเป็นแค่เด็กที่ชอบปั่นจักรยาน ชอบออกกำลังกาย ชอบวางแผนปล้นธนาคาร ทำให้คุณครูในเส้นเวลาแห่งการล่มสลาย เลือกรวมเข้ากับสีสัน ถึงแม้ว่าตัวเองจะปางตาย เพื่อแบกความรับผิดชอบนั้นในฐานะผู้ใหญ่ จนเขากลายเป็นเพลนาพาเทส และท้ายสุดหลังการต่อสู้จบลง คำขอสุดท้ายของเพลนาพาเทสต่อคุณครู คือขอให้คุณครูดูแลนักเรียนทุกคน รวมถึงชิโรโกะเทเรอร์ ก่อนที่เพลนาพาเทสจะเสียชีวิต หลังการต่อสู้ ชิโรโกะได้เจอกับชิโรโกะเทเรอร์อีกครั้ง แต่ชิโรโกะไม่ได้มาเพื่อต่อสู้ แต่มามอบของสำคัญของตัวเองให้ นั่นคือหน้ากากหัวขโมยของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันความเป็นหนึ่งเดียว และความทรงจำของคณะกรรมการแผนงาน และสำหรับชิโรโกะเทเรอร์ มันก็เป็นของสำคัญที่เธอคิดถึง ก่อนจากกัน ชิโรโกะได้บอกกับชิโรโกะเทเลอร์ว่า ต่อให้มีชิโรโกะสองคนก็ไม่เป็นไร ต่อให้เกิดปัญหา คุณครูจะไม่อยู่เฉยๆแน่ เพราะที่นี่คือที่ที่คุณครูคอยปกป้อง และหลังจากนั้น ชิโรโกะเทเลอร์ก็หายตัวไป ไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นอีกเลย ในเวลาต่อมา โรงเรียนอาบิดอสต้องพบวิกฤตการแย่งชิงปืนแม่เหล็กไฟฟ้า ที่นำไปสู่การต่อสู้ที่ข้องเกี่ยวกับอดีตของโฮชิโนะ ซึ่งเป็นแผนของผู้อยู่อาศัยใต้พิภพ ผู้มีพลังบิดเบือนความเป็นจริง เพื่อล่อโฮชิโนะให้จมสู่ความสิ้นหวัง จนปลดปล่อยตัวตนของฮอรัสแห่งรุ่งอรุณ และนำโลกไปสู่การอวสาน เปลี่ยนโฮชิโนะให้กลายเป็นโฮชิโนะเทเรอร์ ความโศกเศร้าที่เคยเกิดในเส้นเวลาคู่ขนานกำลังจะซ้ำรอย และหนทางเดียวที่จะหยุดทุกอย่างได้ คือการฆ่าโฮชิโนะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครหยุดโฮชิโนะที่คลุ้มคลั่งได้ แม้แต่คุณครู เหลือเพียงชิโรโกะที่เรียกสีสันมาโดยไม่รู้ตัว และกำลังยื่นมือเข้าไปหามัน เพื่อรับพลังในการหยุดโฮชิโนะ คุณครูเป็นเพียงผู้ใหญ่ธรรมดาคนหนึ่ง ไม่สามารถฟื้นคืนคนตาย ไม่สามารถย้อนคืนสิ่งที่เกิดไปแล้ว แต่สิ่งที่คุณครูทำได้ คือการยื่นมือให้เด็กที่เจ็บปวด ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนที่โศกเศร้า สำหรับผู้ใหญ่มันอาจเป็นสิ่งเล็กๆ แต่ถ้ามันรวมกันเข้า มันก็อาจเป็นปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ชิโรโกะเทเลอร์ปรากฏตัวขึ้นตามเสียงเรียกของคุณครู เพื่อหยุดชิโรโกะจากการจับต้องสีสัน และเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้ ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่เพื่อนำโฮชิโนะกลับมาจากความสิ้นหวัง หลังทุกอย่างจบลง ชิโรโกะเทเลอร์หายตัวไปอีกครั้ง เพื่อทำในสิ่งที่ตัวเองบอกกับโฮชิโนะ นั่นคือการปล่อยวาง ปล่อยวางจากอดีต และปล่อยวางจากความโศกเศร้า ในเวลาต่อมา หลังเขตปกครองอาบิดอสเริ่มกลับมาคึกคัก คุณครูพบกับชิโรโกะเทเลอร์อีกครั้ง บอกถึงความเป็นห่วงที่คณะกรรมการแผนงานทุกคนมีต่อเธอ และถึงโลกนี้จะมีชิโรโกะสองคน ต่อให้เกิดปัญหา คุณครูก็พร้อมยื่นมือไปช่วยเสมอ และก่อนจากกัน คุณครูมอบมือถือให้ชิโรโกะเทเลอร์ไว้ ขอให้ชิโรโกะอยู่ในที่ที่คุณครูเอื้อมมือไปถึง และหลังจากนี้หากเกิดเรื่องวุ่นวายในเขตปกครองอาบิดอส นักเรียนผู้คอยต่อสู้ปกป้องจะไม่ได้มีเพียงห้าคนอีกต่อไป เพราะตอนนี้ทุกคนมีกำลังสำคัญคนที่หก คนนั้นคือชิโรโกะ เทเรอร์ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด คุณครูบังเอิญพบชิโรโกะที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ชิโรโกะแค่มาซื้อของจำเป็นในย่านการค้าอาบิดอส แล้วบอกว่าได้เงินสดมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งคุณครูไม่ค่อยไว้ใจ ชิโรโกะก็บอกว่าไม่ได้ก่อเรื่องมา และได้รับเงินสดมาอย่างถูกต้อง เพราะไม่อยากสร้างปัญหาให้คณะกรรมการแผนงานกับชิโรโกะ หลังซื้อของเสร็จ คุณครูอยากไปส่งชิโรโกะที่บ้านเพื่อดูสภาพความเป็นอยู่ ชิโรโกะเลยยอมให้คุณครูตามไป แต่ผ่านอาคารร้าง ตรอกซอกซอย ผ่านทะเลทรายก็ยังไม่ถึง และพอถึงบ้านจริงๆของชิโรโกะ คุณครูก็เห็นว่าดูธรรมดามาก แถมมีไฟฟ้ากับน้ำประปาใช้ มีแอร์ด้วย โอ้โห หนูอยู่สบายกว่ากองทหารแรบบิทอีก ซึ่งชิโรโกะหาทางต่อไฟฟ้ากับน้ำด้วยตัวเอง ทำห้องซ่อมจักรยานกับห้องฝึกร่างกายในบ้าน และหาของเก่าไปขายในย่านการค้าจนมีเงินใช้ ทำให้คุณครูหมดห่วงเมื่อรู้ว่าชิโรโกะอยู่สบายดี แต่ก่อนกลับ ชิโรโกะบอกว่าตัวเองอาจต้องไปจากที่นี่สักพัก ซึ่งคุณครูก็คิดว่าคงไปปั่นจักรยาน แต่ชิโรโกะกลับบอกคุณครูว่าตัวเองเลิกปั่นจักรยานแล้ว หลังจากนั้นชิโรโกะชวนคุณครูมาซื้อลอตเตอรี่ เพราะชิโรโกะจำเลขที่ถูกรางวัลจากโลกของตัวเองได้ ที่คุณครูก็สงสัยว่ามันจะไม่ส่งผลกับสมดุลของจักรวาลใช่ไหม แต่พอไปซื้อจริง ปรากฏว่าเลขที่ว่าไม่ถูกรางวัล ทำให้ชิโรโกะเห็นว่าโลกนี้ต่างกับโลกที่ตัวเองรู้จัก มีหลายอย่างที่จำไม่ค่อยได้ แม้แต่ตัวเองก็ไม่ใช่คนเดิมที่เคยเป็น ไม่ใช่ชิโรโกะที่อยู่โลกนี้ มันต่างไป ไม่ต่างกับเลขลอตเตอรี่เลย ถึงอย่างนั้นก็มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยน นั่นคือคุณครู ซึ่งสำหรับคุณครู ชิโรโกะที่ชอบปั่นจักรยานก็ไม่เปลี่ยนเช่นกัน ที่ชิโรโกะเลิกปั่นจักรยาน เพราะคิดว่าจะปั่นได้อีกครั้งหรือเปล่า ถ้ากลับไปปั่นแล้วไม่สามารถย้อนไปเหมือนเมื่อก่อนได้ ตัวเองต้องทำยังไง ถ้าเกิดรู้สึกตัว แล้วรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่อาบิดอส ไม่มีคุณครูอีกแล้วล่ะ ถ้าทุกอย่างเป็นเพียงความฝันล่ะ คุณครูเลยเข้าไปหาชิโรโกะ บอกว่ามันไม่ใช่ความฝัน เพราะคุณครูไม่หายไปไหน ยังอยู่ข้างๆชิโรโกะเสมอ ทั้งคู่เลยเดินไปตามถนนในอาบิดอส ซึ่งมีถนนที่ชิโรโกะเริ่มจำได้ และจากนั้นทั้งคู่ก็ไปจุดที่เห็นถนนนี้ชัดที่สุด
いつも通りだね、ここは。変わったのは私だけか。
うん。でも、変わってないものもあって、少し安心した。先生、私、また自転車に乗ってみたいと思う。いろいろと壁はあるかもしれないけど、でも、先生がいてくれたら、できる気がするの。うん。ありがとう、先生。
หลังจากนั้นคุณครูนัดชิโรโกะที่ทางรถไฟ แต่ไม่ทันไรก็มีนักเลงขโมยรถบรรทุกขับมาอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งมีนักปั่นจักรยานปริศนามาช่วยหยุดไว้ได้โอ้เอ่อ หน้ากากไรเดอร์ ไอ้มดแดงหลังหยุดรถบรรทุก ชิโรโกะก็บอกว่าที่ใส่หน้ากากเพราะอาจมีข่าวลือแปลกๆได้ ที่ดูยังไงมันยิ่งทำให้เกิดข่าวลือมากกว่าเดิมอีก แต่คุณครูก็เห็นว่าชิโรโกะได้จักรยานคันใหม่แล้ว ชิโรโกะบอกคุณครูว่าคณะกรรมการแผนงานอยากให้รับช่วงชื่อของสภานักเรียนอาบิดอส ซึ่งไม่ว่าจะชื่อหน้ากากไรเดอร์หรือขบวนการหน้ากากมิซุกิ คุณครูก็เห็นว่าไม่ work เลย แต่ที่สำคัญกว่าคือคุณครูรู้ว่าคณะกรรมการแผนงานทุกคนเป็นห่วงชิโรโกะอยู่ ทำให้ชิโรโกะส่งข้อความยอมรับข้อเสนอให้คณะกรรมการแผนงาน และสุดท้ายชิโรโกะก็ได้รับข้อความรับข้อเสนอกลับมา ซึ่งคนที่ส่งให้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นชิโรโกะของคณะกรรมการแผนงานนั่นเอง